มาเบิ่งเฮือว่าจะซื้อเฮือไปลงน้ำงืมหั้นแหละ แต่ว่ามาเบิ่งแล้วมันอยากสั่นโพดเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งเฮือเพิ่น เพิ่นว่าสิขายออก แต่ว่าเรามาเบิ่งแล้วว่ามันสั่นโพดย้านลงน้ำบ่ได้ ย้านว่าหว่านแหบ่ได้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใหม่อีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นเอามาไว้วังหนึ่งเด้วังหนึ่งน้ำท่วมเฮือนเพิ่น ท่วมประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละ แล้วเพิ่นซื้อเฮือมา เด้ ว่าแต่สิยาวมาเบิ่งตัวจริงก็มีแต่สี่เมตรบ่ฮอดหกเมตรซ้ำก็เลย ย้านว่าลงน้ำบ่ได้ เอ้ยเฮาดีแท้ หึ มีจักโตหมาน้อยตัวเดียวนี่หวะ ไปไปเบิ่งเอาบ่กระตุกฮะ ไปวะ ทาสีเรียบร้อย แต่มันอยากสั่นไปหน่อยหนึ่งมีแต่สี่เมตร เพราะว่าเราไปลงน้ำงืมมันน้ำไหลเด้คันเหือสั่นหลายมันจิ นั่นมันสิปีน โอ้รถแต่งงามเว้ย
เกรถไฟดิ
โอ้ฟังเพลงบรรยากาศเนาะ อยู่ข้างเฮือนเพิ่นก็มีหนอง เขตชนบทพี่น้อง ไป เราอัน อาชีพของเพิ่นละแม่น ซื้อไอ้รับซื้อของเก่าเนาะ รับซื้อเหล็กเศษบ่เป็นกระตุกน้ำดื่ม เป็นยางเป็นเหล็กเป็นโลแบบนี้นะอาชีพของเพิ่น เพิ่นจะใส่ล้อตัวนี้แหละพ่วงใส่รถจักรเพิ่น นี่รถจักรอาชีพเพิ่นเลยนะ รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ แล้วก็ ใส่ล้อพ่วงแก่ล้อพ่วงแนวนี้ ว่ามื้อนี้ สิไปติดต่อให้เพิ่นสิให้ไปซื้อกันอยู่เรือนเราซื้อกระตุก มีกระตุกอยู่หน่อยหนึ่งอยู่เรือนให้ สิให้เพิ่นนั่นไปเอา อืม แต่ว่าช่วงบางหนึ่งหั้นน้ำท่วมบัดนี้เครื่องที่เราไปซื้อมาแล้วแม่น เพิ่นเอาไว้อยู่เทิงโนนพู้นก่อน สะสมหรือว่าเก็บมีคลังเก็บอยู่เทิงโนนพู้น เพราะว่าอยู่นี่มันยังลงบ่ทันได้เด้น้ำหักกำลังลง บางหนึ่งนี่น้ำท่วมเรือน เอาเฮ็ดเบิ่งดูไปจั่งใด วิชาอาชีพ อืม ชนบท laos เราก็จั่งซี้แหละพี่น้อง หาอยู่หากินไปแนวนี้แหละ เราไปแต่ละมื้อก็พอได้อยู่เดะสี่แสนห้าแสนนี่บ่หลุดแหล้ว เฮ็ดแนวนี้น่ะ สี่แสนห้าแสนกีบเด้บ่แม่นห้าแสนบาทเด้ <laughs> <coughs> นี่เด้ เพิ่นก็มัดในนี้เห็นบ่เทคนิคการมัด รถนี่ก็รถของแท้แท้ๆได้รถจักรเพิ่นนี่ อาชีพเลยแหละ
บ่แค้นดอกเพราะรถจักรมันเขากินได้ลูกนะ
<laughs> อืม ลูกหลายเนาะ
เออ
ลูกหลายยังจะมีหลานออกมาอีก เดี๋ยวจังไปเบิ่ง อืม ไปเดี๋ยวเราไป ติดตามตอน เราไปเก็บกระตุกอยู่เฮือนเนาะ
เดือนแสนห้าหมอนั่นน่ะ
อืม ไปหน้าเลยตัว
หน้าเลยบ่ถอยเลย
เออ ไปแล้วบ้านนี่ เราก็ไปได้ง่ายๆได้หั่นล่ะพุ่นนะ <laughs> โอ้เท่ขนาด เด้ ไปแบบสบายเลย อาชีพเรา เราก็จะนำเราไปบ้านนี้นะ ทางเพิ่นก็ ทรหดขนาดทางเพิ่นก็ได้ เอาแต่สิไป <laughs> ทางใดสะดวกจังจะไปทางนั้น เดี๋ยวนำเราไปก่อนพี่น้อง คล่องขนาดเราแล่นรถไป พูดบนป่าบนดงไป ไวแท้นำจะบ่ทันเว้ย อันนี้เป็นทางขึ้นทางขึ้นหาทางใหญ่ อยู่เงินเพิ่น ก็อยู่ใกล้อันจากทางใหญ่อยู่น้อยนึงบ่ได้อยู่ไกลจากทางใหญ่ ตัวนี้สิเป็นขัวน้ำเค็มพี่น้อง ขัวน้ำเค็มสะพานน้ำเค็มอยู่เขตบ้านทางงอน บ้านทางงอนบ้านท่าสว่าง ส่วนน้ำมันก็จะไหลลงไปทางด้านนี้นะ น้ำเค็มจะไหลลงสู่แม่น้ำงืม เดือนนี้เป็นเดือนสิบ ส่วนเส้นทางที่เรากำลังสิแล่นไปนี่มันจะเข้าไปเขตบ้านทางงอน ทางขึ้นตลาดบ้านทางงอน เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะอยู่เขตบ้านทองงอนทางเข้าตลาดบ้านทองงอนเฮาแล้วก็มาจบเส้นทางหมายเลขสิบตัวนี้คือเส้นทางอ่าจะสามารถออกไปทางสิบสามเหนือได้แต่ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าเขตบ้านทางงอนทางด้านหน้าเราเห็นคือตลาดทางงอนก่อนสิเข้าทางขึ้นตลาดมันจะมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่คือธนาคารพงสวรรค์เนาะก็จะมีตู้บริการกดเงินอยู่ลุ่มตลาดนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นทางขึ้นทางด้านลุ่มเนาะเขาสามารถเข้าตลาดก็ได้หรือว่าออกจากตลาดก็ได้คือทางเส้นนี้เราจะแล่นแล่นมาแล้วก็แล่นขึ้นไปเลยเนาะมันจะมีสัญลักษณ์คือธนาคารเอ่อห้างขายคำอยู่ทางด้านลุ่มนี้ชั้นล่างของตลาดส่วนทางหน้านี่เพิ่นก็จะขายเครื่องตามแคมทางแบบนี้เดี๋ยวมื้อหน้าเราจังมาย่างเลาะเบิ่งภายในตลาดบ้านทางงอนอีกเทื่อนึงตอนนี้เราจะต้องนำไปเบิ่งผู้ที่ว่าเพิ่นสิซื้อกระตุกน้ำกับเฮาหั่นซะก่อนเพราะเพิ่นไปก่อนเฮาแล้วไปท่าอยู่เฮือนแล้วเพิ่นนั่นน่ะส่วนด้านลุ่มตัวนี้จะเป็นโรงหมอทางเข้าโรงหมอเมืองไชธานีก็ตั้งอยู่บ้านทางงอนเดมาฮอดแล้วพี่น้องเดมาเบิ่งเทคนิคการเอากระตุกของเพิ่น
เดี๋ยว
บาดนี่
ขึ้นดา
เบิ่งแต่ละขั้นตอน
ท้ายออกขาออกกันตกเลย
<laughs>
บ่ต้องราคา
ใส่ไปเลยนี่โอ้โธ่เพิ่นเฮ็ดอันนี้เนาะคิดว่าแต่สิใส่หมดเป่าบ่แม่นว่ะ
เออ
โอ้เพิ่นถอกลง
เต็มมีห้าร้อยโลเต็มนี่นะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดนั่นนี่พี่น้องเพิ่นอันเฮ็ดเป็นคอกแล้วถอกลงเลยเพิ่นเฮ็ดนะเออจดไว้ให้เราแด่เก็ดแล้วเพิ่นเอาตะนางเฮ็ดเป็นคอกสี่เหลี่ยมแล้วก็เวลาสั่งได้แล้วเพิ่นก็ถอกลงเออได้นี่แล้วโอ้คักเว้ยเทคนิคของเพิ่น
ไม่สำคัญเลย
นี่ขั้นตอนการเฮ็ดผู้ใดสนใจก็ติดต่อนำเบอร์โทรเดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรไว้เด้อรับซื้อของเก่าซื้อเหล็กซื้อโลคนลาวเฮา
ซื้อซื้อของเก่าขวดน้ำเปล่า
เออซื้อทุกอย่าง
เออ
อันน่ะแม่ห้างก็ซื้อบ่ <laughs>
บอไปห้างไปซื้อ
เว้ยเป็นหยังขี้คร้านเลี้ยง <laughs>
เจ็ดโลสองเทือเจ็ดโลสองเทือแล้ว
ซื้อซั่นเสื้อซื้ออันผู้สาวน้อยนี่ซื้ออยู่เด้นี่แม่นบ่หรือว่าผู้สาวน้อยแฮ่งแฮ่งเปลืองเบียร์หลายแม่นบ่
อืม
<laughs> ໂອ້ ຄັກຄັກຄັກ
สมัย สมัยอยากขายเมืองแหน่ง น้ำบุญบุญกลางคืนได้เนาะลักเด้
ເວົ້າຫຍອກເພິ່ນໄປນຳ
ผู้ละ คนเข้าผู้ละคนออกตั้งเป๋าหนึ่งตั้งสองสามเทื่อก็มี
ນີ້
แปด
ບໍ່ຕ້ອງຖອກອັນນີ້ນະ ມັນຊິໝຸນ.
ອີຫຍັງ?
ມັນເປັນຕອນນ້ອຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ
ມັນ
ໄດ້ຢູ່ຕິ?
ບໍ່ໄດ້ເຮຍ.
ຫວາ ເຮົາເຮັດລະອຽດຂະໜາດເນາະ. ປະເພດຢາງຊື້ໝົດທຸກຢ່າງແມ່ນບໍ່? ກະຕຸກກະຕິກ ນ້ຳໝອກນ້ຳມັນ.
ໂດດ
ຫ້າໂລ
ຫ້າໂລ.
ເຕັກນິກຂອງແຕ່ລະຄົນບໍ່ຄືກັນ. ວັນນີ້ເຫັນເຫັນຢູ່ຫວຽດເຂົາເນາະ ຫວຽດເຂົາລະໃສ່ເປົາ ຫວຽດເຂົາລະໃສ່ເປັນເປົາເປັນເປົາໄປໄດ້ຫວຽດນະ ຄົນຫວຽດນາມ. ອັນນີ້ຄົນລາວເຮົາເຮັດແບບສູດສະດວກ ໂຍນຂຶ້ນເລີຍ ຖອກເລີຍ.
ໂດດ ສີ່ໂລ.
ເອົາຂຶ້ນໄປດູ ເດັກນ້ອຍສອງຄົນນີ້ກໍແມ່ນນີ້ ເອົາມາຂຶ້ນຕາຊິງ <laughs> ຮຽບຮ້ອຍ.
ສາມໂລ.
ສາມໂລ.
ອືມ
ທີ່ເຂົາເລີຍ.
ເອົາເງິນເອົາເງິນໄປໂຮງຮຽນເລີຍນະ.
ເອີ ອັນນີ້ຂອງເດັກນ້ອຍເພິ່ນມາຝາກຂາຍ ນີ້ໄດ້ຄ່າຂະໜົມໄປໂຮງຮຽນ.
ຄ່າຂະໜົມໄປໂຮງຮຽນ.
ສາມສາມເກົ້າ ຫ້າສິບພັນເລີຍເດີເດີ.
ໂອ້ ແຖມພັນໜຶ່ງ.
ເອີ ຫ້າສິບພັນເລີຍ.
ແຖມພັນ
ຫ້າສິບພັນເລີຍໄປໂຮງຮຽນ.
ອືມ
ມາປັນກັນກໍໃຫ້ບອມຄົນລະຫ້າພັນ.
ດຽວມື້ໜ້າ ມື້ໜ້າຊິຈ້ອນເຫຼັກໄວ້ໃຫ້ ເຫຼັກກໍມີ ເປັນເຫຼັກເປັນໂລເດີ ເທື່ອໜ້າຫັ້ນ ໂລອັນນັ້ນເດ້ ໂລຫັ້ນ ແບັດເຕີຣີເພິ່ນກໍຊື້ພີ່ນ້ອງເດ້ ແບັດເຕີຣີນີ້ຊື້ເປັນໂລວ່າຊັ້ນເດ້ ໂລໜຶ່ງສິບພັນກີບ. ໜ່ວຍໃຫຍ່ກໍມີເດ້ ດຽວຊິເອົາກໍມາໃຫ້. ອືມ ເອີ ເອົາເບິ່ງເອົາ ເຮັດແບບໃດ ຢ່າງກໍຍົນໄປໂລດເດີ.
ຕັ້ງເລີຍ.
ຫົກໂລແບັດເຕີຣີ.
ໂລເທົ່າໃດແບັດເຕີຣີ?
ໂລສິບພັນ ຊາວຫ້າພັນ ສຳລັບປອງເບຍໂລໜຶ່ງ. ເອົາຊິງນ້ອຍເຮົາມາໄໝ?
เบิ่งดูว่าป่องเบียร์เนี่ยมันจะได้เท่าใด สะสมไว้หลายเดือนน่ะเด็กน้อยเขามากินเบียร์หั่นน่ะเก็บไว้เก็บไว้แต่ละเทื่อ
เออ
อยู่กับตัวน้อยพุ่น
กับน้ำที่บ่
มันคือมีน้ำปะ
น้ำเดือดนะ
เบียร์ได้สี่โลป่องเบียร์หั่นน่ะหมด เออ หมดสำนี้ซะก่อน รวมบานนี้
ถ้าผู้ใดสนใจ
เบอร์เบอร์ไหน
ห้าสี่แปดสี่สองเก้าเจ็ดสาม
เออเดี๋ยวเขาจะทิมไปเธอไว้ให้ โอ้โยนเข้าไปเลยวะ
เออ
โธ่บัดนั้นจังไปใจออก อีกเทื่อนึงแม่นบ่
เบิดได้สี่แสนสี่สิบสามพัน
ได้สี่แสนปลายเด้อพี่น้อง
ค่าขายอย่างตุกน้ำเด้อขายอย่างตุกน้ำ
เออ
หนึ่งแสน
ขนาดขายกระตุกซื่อๆก็ยังได้ฮอดสี่แสนปลายได้
เห็นเห็นเงินบ่เห็นเงินบ่
เห็นแท้
หนึ่งแสน
อืม
สองแสน
เออ
สามแสน
อืม
สี่แสน สี่แสน
สี่สิบสาม
สี่สิบสาม
พัน
มันได้มีเงินน้อยบ่
ซื้อหมดทุกอย่าง
ไม่ห้าไม่ใหม่ก็ซื้อ
<laughs> บ่พออันนั้นเปลือง
เปลือง
ซื้อไปหลายบ่ได้ได้เปลืองอันนั้น
บ่ได้ลงที่ บ่ได้ลง TikTok ที่ให้ใหม่ว่าบ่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 ลงเด้ อายเพิ่นเด้
รถเราก็ของแท้
ถ่ายคลิปออกไปมันออกเลย
อืม
มันออกผู้ใดเป็นลูก
สุดท้ายเฮามาจบอยู่กับรถแก่กระตุกน้ำเนาะพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี